สปก.มุ่งพัฒนาพื้นที่เพื่อความเป็นอยู่เกษตรกรสร้างความสมดุลอย่างยั่งยืน สปก.มุ่งพัฒนาพื้นที่เพื่อความเป็นอยู่เกษตรกรพร้อมขับเคลื่อนสร้างความสมดุลอย่างยั่งยืน ดร.วินโรจน์ ทรัพย์ส่งสุขเลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม สปก.เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการคอนและการเงินกองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม อกคง ครั้งที่2 2567 ในวันที่ 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมชัยยงชูชาติ สปก.ถนนราชดำเนินนอก กรุงเทพ ในการประชุมอกคง ครั้งที่2 2567 มีวาระการประชุมที่สำคัญในการขอความเห็นชอบโครงการและใช้เงินกองทุน โครงการพัฒนาบุคลากรอนุมัติโครงการและเงินงบองทุนเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานกองทุนหลักสูตรฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ การบริหารจัดการทรัพย์สินการประเมินมูลค่าทรัพย์สินและพัฒนารายได้จากที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ รุ่นที่จำนวนเงิน 414,000 บาท อนุมัติเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายตามโครงการส่งเสริมการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริกิจกรรมพัฒนาและส่งเสริมศิลปหัตถกรรมปีงบประมาณ 2567 จำนวนเงิน 371,100 บาท โครงการพัฒนาแหล่งน้ำอนุมัติเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายตามโครงการฝายชะลอน้ำแบบชั่วคราวชนิดแกนดินซีเมนต์ในเขตปฏิรูปที่ดินในกรณีศึกษาพื้นที่นำร่อง จังหวัดพะเยาแห่งและจังหวัดชุมพรแห่งปีงบประมาณ 2567 จำนวนเงิน 333,484 บาทอนุมัติเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายตามโครงการสำรวจออกแบบงานพัฒนาแหล่งน้ำและระบบกระจายน้ำในแปลงที่ดินที่ได้จากการยึดคืนพื้นที่ตามคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 36 2559 แปลงที่ดินโน 83 ตำบลหงเจริญ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรระยะที่จำนวนเงิน 198,360 บาท เพื่อเป็นการช่วยให้เกษตรกรมีแหล่งน้ำสำหรับแก้ปัญหาภัยแล้ง และการอุปโภค บริโภครวมถึงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของแหล่งน้ำในเขตปฏิรูปที่ดิน นอกจากนั้นยังมีการขออนุมัติโครงการและใช้เงินกองทุน เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายโครงการก่อสร้างถนนสายหลักและสายซอยผิวจราจรหินคลุกในแปลงเกษตรกรรมตามโครงการจัดที่ดินแปลงเกษตรเกื้อกูลทับปตีโมเดล ตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี โดยก่อสร้างถนนสายหลักจำนวน1สายระยะทางรวม 1,600 กิโลเมตร และถนนสายสอยจำนวนสายระยะทางรวม 845 กิโลเมตร จำนวนเงิน 11,149,390 บาททั้งนี้ออ่างกไก่กไก่คง ได้พิจารณาให้ความเห็นชอบเพื่อเข้าคปก.อนุมัติต่อไปและยังได้อนุมัติค่าใช้จ่ายเพื่อการจัดซื้อและอนุมัติราคาที่ดินในท้องที่ตำบลปากูอำเภอทุ่งยางแดงและตำบลกระดุนอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีจำนวนราย10แปลงเนื้อที่ประมาณ205 54 70 ไร่วงเงินจัดซื้อทั้งสิ้น 020 325 บาท และที่ดินตำบลตรีนรงค์ตำบลระไวและตำบลจรเข้ร้องอำเภอไชโย จังหวัดอ่างทองจำนวนรายแปลงเนื้อที่ประมาณ 21 20 30 ไร่วงเงินจัดซื้อทั้งสิ้น 406 588 75 บาท ดร.วินโรจน์เผยว่าเราให้ความสำคัญในเรื่องสาธารณูปโภคและเพิ่มประสิทธิภาพความเป็นอยู่ของเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินจึงมีมติอนุมัติโครงการปรับปรุงถนนทั้งสายหลักและสายซอยในแปลงเกษตรกรรมเพื่อการสัญจรและการขนส่งสินค้าทางการเกษตรออกสู่ตลาดได้อย่างสะดวกนอกจากนั้นยัดงอนุมัติค่าใช้จ่ายเพื่อการจัดซื้อและอนุมัติราคาที่ดินโดยสปก.จะนำมาวางผังแปลงที่ดินเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเช่นถนนแหล่งน้ำรวมถึงการพัฒนาบุคลากรในองค์กร เพื่อให้มีความรู้สามารถให้คำแนะนำและสามารถบริการพี่น้องเกษตรกรได้อย่างมีประสิทธิภาพเราจะขับเคลื่อนไปด้วยกันทั้งในมิติเศรษฐกิจวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมได้อย่างสมดุลและเกิดความยั่งยืนเกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินทั่วประเทศ